รับแทนรับไปรับมาอีก พอแจกมาแล้วอีกเหลืออีกคนสองคนบ่ได้รับผ้าห่มบ่มีระเบิดแล้วบัดนี้เดือดเดือดร้อนไปล่ะผ้าห่มก็แจกไว้แล้ว เดือดร้อนไปล่ะ เดือดร้อนนายกกับพวกกระเป๋าเจ้าของเองไปซื้อมาให้ ไปซื้อมาให้ปีนี้บ่เอาอย่างนั้นปีนี้บ่เอาอย่างนั้น รับบ้านไหนรับไปแล้วไปนั่งกะทีก่อน เบิ่งงูขึ้นมารับก่อน ท่านมีกล้องก็ถ่ายเอาโลด เนาะถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเฮ้ย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่สิบหกวันหวยออก ได้ไปรับผ้าห่มก็อบต นายกเป็นบอกโดนโดน เนาะ เอาไปนั่งนั่งนั่งเหมือนทุกบ้านแล้วบ้านนี่เออเจ้าหน้าที่ไปจะบอกแล้วเออเรียบร้อยว่าให้ได้ให้ก็ได้ให้บ่มารับแทน ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านอบต รับไปให้เด้อ พบกันแล้ว ครับบ้าน ครับเอาอย่างที่ปีนี้เนาะปีนี้ ครับขอเสียเวลาพอเกิดเพิ่งจะม่วงพอจะรับแล้วข้าวเดียวไปนั่งก่อนมันก่อนช่วงนี้ก็ว่างงานที่เราทั้งบ้านเกี่ยวเขาแล้วแล้ว เออลืมบอกไป ไผก็ท่านได้เงินประท้วนเขายกมือรู้ครับ หลายยกปลัด somchai ยกว่าเมื่อกี้เนี่ย
ยกครับยก
ยกมาอ่อนๆที่ได้เงินบ่คือพ่อที่ได้เงินบ่คือพ่อโอ้ยไปบอกกรุงเทพเท่าปิดกรุงเทพดีว่าเนาะ ถ้าเท่าปิดกรุงเทพรัฐบาลก็ที่ไปกู้กันได้ก็เอามาให้เดี๋ยวนี้ กรุงเทพปิดกรุงเทพเดี๋ยวจะเอาเงินไหนล่ะเขาปิดไปอยู่มื้อนี้ที่ไปปิดสรรพากรมองเก็บภาษีเฮาน่ะ มองเก็บภาษีเฮาน่ะโอ้ยว่าครับผมก็คงที่พบปะกับพ่อแม่พี่น้องอ่าช่วงแรกไปเดี๋ยวเพียงเท่านี้กันเพราะว่าแจกของมคนที่เป็นหมู่บ้านใส่เวลาทุกคนเติบครับขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ยับตัวออกนะครับมายับตัวออกนะเจ้าหน้าที่ ต้องกราบขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านได้พบปะกับพ่อแม่พี่น้อง ทางสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับ อันใดท่านก็ได้ว่าไว้ฟังแล้ว อันสุดท้าย เรื่องประท้วนเขาท่านก็บอกให้ฟังแล้วว่าจะได้เงินบ่ นะครับท่านก็บอกให้ฟังแล้ว นะครับอัน